โอ๊ย หาตั้งแต่เย็นยันค่ำแล้วยังไม่เจอสักทีเลยถามจริงเกิดเจมิ้นไอ้สร้อยเส้นนั้นมันราคาเท่าไหร่กัน
หาค่าไม่ได้
โธ่แล้วก็ไปหาอยู่ได้ตั้งนานหาค่าไม่ได้ก็ไม่บอกเจ๊ไม่ต้องหา
นี่พี่กอล์ฟ ถ้าเกิดโง่จริงๆฉันจะให้อภัยนะแต่ถ้าแกล้งโง่แม่จะด่าเจ็ดชั่วโคตรเลย
อุ้ย อย่าเลยค่ะคุณขาปล่อยเขาไปเกิดกันเถอะนะคะ
เจมินค่ะเจมินอย่าโกรธเลยนะนี่ถ้าหากว่าตอนนี้เราหากันไม่เจอเนี่ยนะคะต่อให้หาถึงเช้าพอใจก็จะหาให้เลยนะคะ
โอ้ น้องพอใจหาเป็นคนเดียวนะคะพี่ไม่เอาด้วยคนหรอกเหม็นก็เหม็นยุงก็กัด
พี่กอล์ฟคะยุงกัดไม่เท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเจ้าของสร้อยกัดเนี่ยตายเลยนะคะ
นี่ไอ้พองฉันยิ่งไม่มีเวลามาต่อปากต่อคำกับหล่อนอยู่นะ ไม่งั้นแม่จะด่าให้ หน้าเองกับปลาไหลชอบชอนชัยอยู่แต่ในห้องต่อขอข้าวเขากินละสิไม่ว่าทำตัวเองกับวัวติดเกวียนวนเวียนไม่เลิกหน้าผากเถิกอีแรงทง ดีนะแม่ไม่มีอารมณ์ด่า
นี่ขนาดไม่มีอารมณ์ด่านะคะนี่ น้องทิพย์คะถ้าเจมินเขามีอารมณ์ด่าเนี่ยอย่ารอให้เขาด่านะคะชิงฆ่าตัวตายก่อนเลยนะ
พี่ทิพย์อย่าไปโกรธเจมินเขาเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเจมินเขากำลังโกรธพวกเราอยู่นะ
นาฬิกาลูกตุ่มลูกตุ่มนาฬิกานาฬิกาของฉันมันแปลกส่งจากเมืองแขกมีสองลูกตุ่ม ถึงจะบ้าแต่ว่าไม่โง่
นี่นั่นไงนั่นมันสร้อยเจมินไงคะ
เขาเนี่ยจะเอาสร้อย ไปถวายพระเจ้าตา
ไหนวะพระเจ้าตาของมันอ่ะ
แหมพี่กอล์ฟจะไปเอาอะไรกับคนบ้าล่ะคะ ว่าแต่พี่กอล์ฟเขาไปเอาสร้อยคืนสิ
อ้าวน้องทิพย์เพิ่งจะพูดหยกๆจะเอาอะไรกับคนบ้า สร้อยใครก็เข้าไปเอาเองสิคะ
โอ๊ยเรื่องอะไรล่ะถ้าเกิดว่ามันเอามีดปาดคอเจ๊ทำยังไงอะ
ก็ตายสิเจ๊ถามได้
หลวงตา เดี๋ยวข้าเนี่ยจะถวายสร้อยให้หลวงตา เดี๋ยวพวกข้านับ1 ถึง 3เสร็จ แล้วข้าก็ถวายให้หลวงตา แล้วข้าเนี่ย ก็จะกราบลาหลวงตา ไปกรุงแบกแดดเลยนะ
นี่ เข้าใจว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะคะเราก็ไม่ต้องเข้าไปแย่งสร้อยแล้วเดี๋ยวเรารอให้เขานับ1 ถึง 3เดี๋ยวเขาวางสร้อยใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะไปกรุงแบกแดดเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปเอาสร้อยนะ